โพธิยามูเลสักยานังนันทิวาสโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเคสีเสปทวิโภคะเรอภิ เกสาปพุทธานังนาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพัง สุ โตสุ โต ปะทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขิณา ทินานิกัตวานะพันตเท ปะทักขิเน
สาธุครับญาติธรรมทุกท่านนะครับ
อันนี้ เบิกเลิกเบิกชัยก่อนสำหรับผู้ลูกใหญ่ยังรับต่ออยู่นะคะ ทองคำยังไม่ได้เต็มเด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพทองคำ ก็ สามารถที่จะมาร่วมต่อ เอาเอาก็ขี่ดีกว่าก็ขี่เนี่ยพระอาจารย์กระหม่อมบังบอก บอกคือเลยที่ พระปู่ฤาษีเข้าที่เข้าอยู่ใส่ มาแล้ว จะถวายทองคำนะคะนะ นะ อ๋อ Happy birthday to you นะคะนะ Happy birthday to you พระอาจารย์พล ครบรอบ สี่สิบสี่ ปี เมื่อวานยัง สี่สิบสาม ปี
อ๋อลาเด้อครับผมครับ เจริญก้าวหน้า ฟังกันไหมล่ะ ไม่ได้ฟัง ถวายรับทอง เราออกอะไร ตัวมาละ
สอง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  ใช่ไหม
สองสองหกสองหกตัวละ
วันเกิด แต่ไม่ออกวันเกิด นั่นไปออกพศเกิดมา สองสอง นะ ปู่ ปู่ น่าจะเริ่มมาแล้ว
อยู่ที่กุฏิครับเดี๋ยวน่าจะมา
ปู่ฤาษีคัมภีร์คัมภีรปัญโย มาแล้วก็ โอ้รถนั่งล่ำเสีย เอาไปจอดไว้ยังไงที่สี่คน
อ๋อ อ่า ชำรุดครับ ไม่เสีย
อ๋อชำรุดอ๋อ
ครับ
นึกว่ารถนั่งล่ำเสีย
ถวายทองคำเพิ่มครับ
สาธุคุณวิรัตยอดพงศ์ขอถวายทองคำเพิ่มเอา
ใช่รัฐ
ไทยรัฐบอก
เออ
เป็นเจ้าคณะบอก
เจ้าคณะบอก
<laughs>
เป็นแล้วด้วย
เลื่อนตำแหน่ง <laughs> ก็มี
อ๋อค่ะสาธุ
ญาติธรรมนะครับเข้ามา
วันท่าเลยนะโยมแม่เนาะนะ
ร่วมถวายนะครับปัจจัยแล้วก็
อันนี้เป็นเจ้าภาพผู้
ทองคำนะครับ
สร้างองค์วิรูปักษ์เนาะ
เพื่อที่จะ ร่วม
อ่าใช่ไหม
ร่วมสร้างนะครับองค์วิรูปักษ์องค์
อ่าสาธุ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รวมถึงเททองหล่อนะครับ รวมถึงการเททองหล่อพระพุทธชัยมงคลด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ไม่ได้มาร่วมงานก็ ยกมือใส่หัวครับ สาธุร่วมกันครับ
ถวายพระป่า
ครับสวัสดีครับอ้าว
นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่
เอาว่างน้ำกันให้มันเหลือสักก่อน
วันนี้จะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับนะ
ไม่ นี่ไม่ใช่ เมื่อกี้นี่คิดคิดไกลมากเลยนะ
ว่า
ว่าชาติหน้าดีพระอาจารย์เอามาคืนละร้อยบาท
อ๋อ <laughs> เอาอันนี้เพลินเร็วจัง
อุ้ยเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปถึงโอ้มันคืนละสองร้อยบาทเลยโอ้โห
เอา
โอ้โห
ผมมีอยู่พันหนึ่งในกระเป๋า
ทำไมมันหนักจังพันเหรียญเห
ไม่ใช่ ทองคำ
อ๋อ
รอคะ
เอาแบบนั้นเลย
เอา
ฮะ
สาธุครับพี่ณัฐวดีนะครับ สาธุพี่รัศมีนะครับ สาธุแม่ป้อมนะครับ สาธุครับพี่ปทุมครับ อนุโมทนาสาธุครับพี่เข็มศิยา นะร่วมบุญ
ยังไปเทศเหรอ
ร่วมกุศลเนาะ
นั่นโยมเลย ล่ำหลายบ่
ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับขอบคุณครับพี่พิชัย
ตอนนี้คณะนางรำนาฏศิลป์การศิลป์เป็นวันรถเสีย นำหาอยู่แถวหนองพอก รถชำรุดก็เลยต้องถ่ายรถเนาะ รถชำรุดก็ถ่ายรถ นะ
คือจังซื้อแพงอยู่โทรศัพท์ก็ได้คันว่ารุ่นใดออกก็จังซื้ออยู่ ว่างอัน ซื้อฮอดรุ่นสิบสี่ใหม่ๆแม่ยายนั่งไปยืนรอพระอยู่นั่นเองโทรมาฮัลโหลรู้จักคนชื่อนุชไหมบออีเหี้ยพะนะ อ้าว มันด่ากูอยู่แล้วเนาะไป ปิดไปโทรมาอีกรู้จักคนชื่อนุชนาถไหมไม่รู้เบอร์หลวงพ่อที่วัดไอ้สัตว์เอาเงินกูไปพะนะ ปิดอีกไหม ผมปิดเชียงอะไรทุกนี้แหละหลวงปู่ผมเปิดแล้วอาจารย์มาโทรมาได้อีก จักจะไปยืมเงินมันพยายามได้เยอะมึงไปจักเสียไปจะยื่นดิสนอก ว่าง้อกูก็เป็นร้อยประตูกูจะไปหายืมเงินมาฉันแตกยังสนอก เป็นแต่เด็กตัว เกิดมาเป็นกระดังกระเดา ผู้งามอยู่ห่างเป็นเสียเดอดาดานะ บนเต็ม โอ้เสียใจน้ำเด้อ กับซุ่มฟอนแห่ไปแห่มาตายไปแล้วบุปกรรมเกิดศาสนาจะได้เป็นนั้นกุ้งเต้น เต้นมาดองมาแดงกันได้จานนะ อ่ะนิมนต์นิมนต์อาวุโสสิ อ่ะนิมนต์ผู้ใดศิสละชีวิตมีบ่เต้นลงเบาไฟเลย ไอ้พระเข้าขังนะไอ้ช่างหลวงพ่อยวนปากแซงนะ เต้นลงทุกกันเด้ บ่ว่ากูจะเอาไปเห็นหม้อบวกปูนกับลองกูอย่างบอกเลยตกกระโหลกเล่าดอก กูจะพูดของตะป่องมากของตะป่องบอสิรอได้ไหม ที่ไม่บอกกันหน่อยทั้งบนโลเทศนะ ฮะ นี่ตัวเดียวสิ นี่ครับ ของสังกังสดานประจำคลองประจำกองไว้ ประจำคลองประจำกองไว้ม้วน
เอ้ยไม่เรียกบอสมัน
เด็กวัดที่ไหนล่ะมู่ผักเขา
บอสธรรมดา
ประจำคลองประจำกองไว้จะได้รอ มาสร้างภาพไว้เป็นประวัติประวัติการ ในการรอพระทองคำมาเลย ชักภาพไปทองคำลุก โอ๊ย นั่งไปว่าพี่พ่อดังบ่ ไปบ่ไปน้ำโมดอก เพราะว่าถ้าพระเจ้าอาวาสบัดดานเด้อตกสั่งแล้วเอาไม่ย้อนบอก คือสีบันจะยื่นเป็นแน่อยู่ คอยกระดึบกระดึบ ให้สันทะสัญญาในเด้อทหารจะได้ม่อนพระ สวดเธอ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเปล่าเด้อ
ที่สายสูตรว่า สายศีลมาโยมให้ผู้โยมในเทน้ำโมมิดเลย อ่ะในม่อนขนาด
โพธิยา กายา นังนันทิวา โน เอ วังตวังวิจโย โหหิจยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอัคคปโต ปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติ
โอ้ยสี่สองหมื่น โอ้ย เออ หมดแล้ว มือ อันนี้น้ำตาทั้งฟ้าเลยบ้างเลย บ้างต่อไปทั้งน้ำตาเมซี่บ้าง น้ำตาเมซี่ จุดประมาณหนึ่งร้อยแปดลูกนะครับวันนี้ เฉลิม ร้อยสิบเอ็ดลูก เฉลิมฉลองในการครบอายุสี่สิบห้าขวบ ของพระเดชพระคุณท่านสมเจ้าอธิการอนุชา โอ้ยอันนี้น้ำตาฤาษี เออ อันนี้น้ำตาเชี่ยน้อยเนี่ย ตั้ง เบ้ย เจียเนี่ยเพิ่นเนาะ โอ้งามงามงาม ว่าไงบ่